เปิดใจอินบูโดกันเป็นหนี้จนเสียเพื่อน มีเงินติดตัวแค่ เจ็ด บาท โดยนักร้องอินเผยว่าเพราะทุ่มเททำงานหลายอย่าง มีเงินเท่าไหร่ลงไปกับการทำกิจการหมด แต่สุดท้ายกลับเจ๊งไม่เป็นท่า มีเจ้าหนี้เป็นสิบราย เราก็ทำงานทุกอย่าง ต้องพยายามหาเงินเพื่อจ่ายต้นจ่ายดอกเบี้ย จ่ายหนี้สินเฉลี่ยให้ครบทุกราย ทุกๆเดือน เคยเหลือเงิน เจ็ด บาท ซื้อมาม่ากิน มีเงินเลี้ยงตัวเองกับสามีแต่ละสัปดาห์ จากการไปร้องเพลงที่ร้านอาหาร แม้แต่เพื่อนสนิทก็ต้องยืมเงินเพื่อน และล่าสุดทางด้านอินบูโดกัน กับร่างที่เปลี่ยนไปของสาวห้าวเสียงดี ที่ตอนนี้ลุกขึ้นมาฟิตร่างกายอย่างหนักจนสวย หุ่นเป๊ะมาก เพราะหวังว่าอยากมีลูกสักที พร้อมเผยอดีตที่ผ่านมา มีแฟนเป็นผู้หญิง จนต้องเปลี่ยนใจเจอสามีคนปัจจุบัน รักกันหนักมาก จับมือฝ่ามรสุม หนี้สินหลักล้านที่เจ๊งไม่เป็นท่า เปลี่ยนรสนิยมทางเพศ ตอนนั้นชอบผู้หญิงชอบจริงๆ แต่ตอนนี้นี่ไม่ได้เป็นทอม ชอบผู้หญิงหน้าเรียว ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว โดยเผยว่าก่อนหน้านี้มีแฟนผู้หญิงประมาณ ห้า คน คุยกับผู้หญิงรู้สึกสบายใจสวยงามอ่อนโยน เราก็ดูแลแฟน แต่ตอนนี้ชอบสามีคนนี้คนเดียว เห็นครั้งแรกคือชอบมากเลย อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ตอนนั้นก็เริ่มแต่งหน้า และคิดว่าสวยแล้วและสาวขึ้น พอเขารู้ว่าเราชอบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะทั้งเขาทั้งเรามีแฟนกันแล้วทั้งคู่แต่เริ่มพิเศษขึ้น เพราะเขาช่วยถือของและช่วยอะไรอย่างนี้มาโดยตลอด เราเก็บไปฝันจนได้แต่งงานกันแล้ว ซึ่งทางด้านอินบูโดกันบอกว่าส่วนตัวนั้นเปลี่ยนไปหลายอย่าง ทำให้เราเปลี่ยนไปมากที่สุด ทางนิสัยส่วนตัวความเป็นตัวเรา จากคนปากร้ายใจร้อนโวยวายพูดหยาบคาย แต่เขาไม่อยากให้เราพูดหยาบกับใครเลย แม้แต่กับเพื่อนสนิทและเห็นว่าที่มัดใจสามีไว้ คือวลีทอง ซื้อกินได้นะแต่ห้ามเลี้ยงดู อินบูโดกัน ใครจะยอมผู้ชายเวลาแต่งงานแล้ว รู้ว่าความต้องการของเขากับผู้หญิงไม่เหมือนกัน เพราะผู้หญิงพักๆก็หมดแล้ว อยู่ดีๆก็เริ่มพูดประโยคนี้ออกมา หลังทำการบ้าน เราก็พูดกับเขาว่า ถ้ามีความต้องการก็ซื้อกินเลยไปเที่ยวเลย แต่ห้ามเลี้ยงดูเด็ดขาด ถ้าเอาเงินที่ทำมาหากินกันไปเลี้ยงดูมีเรื่องเขาไม่ชอบเห็นเราเป็นนางมาร ไม่ชอบเห็นเป็นนางยักษ์ พอเขาเคยเห็นแล้ว เราไม่ฟังอะไรเลย แล้วเขาก็ทนไม่ได้ เลยเป็นข้อตกลงของเราทั้งคู่ แต่เขาก็ไม่เคยไปเที่ยวแบบนั้นนะคะ เพราะเขาเคยพูดว่าถ้าไปเที่ยวแล้วแต่ห้ามเลี้ยงดูใครจะไป เพราะว่าเกรงใจ